ในตอนที่มีการสร้าง Deuce Bigalow Male Gigolo หรือ DeuceBigalow ภาคแรก ทีมผู้สร้างของหนังต้องการที่จะให้หนังเรื่องนี้ได้เรท พี จี สิบสาม เพื่อให้หนังสามารถเข้าถึงผู้ชมคนดูในวงกว้างได้มากขึ้น แต่เมื่อทีมผู้สร้างของหนังได้ส่งหนังเรื่องนี้ไปให้ เอ็ม พี เอ เอ หน่วยงานที่พิจารณาสำหรับเรตติ้งของหนัง ซึ่ง เอ็ม พี เอ เอ ก็ได้พิจารณาให้หนังเรื่องนี้ได้เรท อาร์ เพราะว่าคำพูดของตัวละครที่แสลงไปทางเพศของตัวละคร ที เจ ที่นำแสดงโดยนักแสดงผิวดำ eddiegriffin ซึ่งหากทีมผู้สร้างของหนังอยากให้หนังเรื่องนี้ได้เรท พี จี สิบสาม หนังจำเป็นจะต้องตัดตัวละคร ที เจ ออกจากหนังทั้งหมด แต่สุดท้ายผู้สร้างก็ตัดสินใจยอมรับให้หนังได้เรท อาร์ เพื่อที่จะรักษาตัวละคร ที เจ เอาไว้ ก็นับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงๆ เพราะว่าตัวละคร ที เจ มันฮามากในหนัง ถ้าขาดตัวละครตัวนี้ไปหนังคงกล่อยเลยจริงๆ ขนาดภาคสองที่ว่าแย่มากแล้วก็ยังดูสนุกได้ เพราะว่ามีตัวละครตัวนี้อยู่ในหนัง